เอาล่ะเดี๋ยวเราเข้าสู่จักรวาลหัวชาร์จกันเลยดีกว่าครับ เยอะแยะเต็มไปหมดเลย เริ่มตั้งแต่ ห้าร้อย ไปจนถึงเกือบเกือบ สองพัน และเขามีโปร สิบเอ็ดจุดสิบเอ็ด มาให้ด้วย แต่ผมไม่รู้นะว่าลดกี่บาท แล้วผมก็ไม่รู้ด้วยว่าลดกี่เปอร์เซ็นต์ เพราะว่าเขาไม่บอกอะไรผมเลย สมมติว่าตัวนี้ ห้าร้อย แล้วเดี๋ยววันที่ สิบเอ็ด เนี่ย คุณกดลิงก์ที่อยู่ใต้คลิปกับในช่องคอมเมนต์เข้าไปเช็คราคานั่นแหละครับ คือราคาที่ลดแล้ว เริ่มตั้งแต่ซีรีส์ที่เป็นแนวหุ่นยนต์ดีไซน์สวยๆ เราจะมาทำความรู้จักกับ Ugreen Uno RoboGaN สามสิบ วัตต์ที่เป็นตัวเริ่มต้นครับ ตัวนี้เนี่ยขายอยู่ที่ ห้าร้อยห้าสิบสี่ บาท อันถัดมาครับชาร์จเร็วขึ้น ขนาดก็ใหญ่ขึ้นนิดหนึ่ง นี่คือ Ugreen Uno RoboGaN หกสิบห้า วัตต์ และปิดท้ายซีรีส์ robot ด้วย Ugreen Uno หนึ่งร้อย วัตต์ครับ ราคา หนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบแปด บาท ในฝั่งนี้เองนี่คือ Ugreen Nexode Pro GaN หกสิบห้า วัตต์ ชื่อรุ่นเลยนะ Nexode คนตั้งชื่อรุ่นเขาชอบนะ Nex เหรอ ราคาขาย หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบเอ็ด บาทครับ แล้วก็รุ่นสุดท้ายรุ่นท็อปบนสุดเลยนะ Ugreen หนึ่งร้อย วัตต์ Nexode X กับราคาขาย หนึ่งพันแปดร้อย บาทครับ โอ้โห นี่เราจะเล่าคลิปเดียว ห้า รุ่นเลยเหรอครับ ด้วยความที่ว่าข้อมูลเยอะมากครับ ถ้าเกิดว่าผมเล่ารุ่นนี้รุ่นนี้สลับรุ่นนั้นรุ่นนี้โอ้โหพันมั่วกันไปหมด เพราะฉะนั้นเราจะเริ่มจากรุ่นเล็กที่สุดก่อน นี่คือ Ugreen Uno RoboGaN สามสิบ วัตต์ครับ ดีไซน์เป็นแนว robot robot แบบนี้ ถ้าเราดูกันที่ตัวเลข โอ้ย สามสิบ วัตต์เนี่ยมันเร็วไม่พอหรอก อุ้ยอยากได้เร็วกว่านี้ เอาแบบเร็วมากๆมากๆมากๆอ่ะ แต่ว่าคุณต้องมาดูกันที่เทคโนโลยีที่มือถือรองรับก่อนครับ ไม่ว่าจะเป็น iPhone สิบสาม iPhone สิบสี่ iPhone สิบห้า iPhone สิบหก รุ่นล่าสุดก็ตามแต่เนี่ย เทคโนโลยีการชาร์จเร็วของเขาเนี่ย มันไม่ได้เร็วแบบก้าวกระโดดครับ ถ้าเกิดว่าคุณไปซื้อตัวที่เป็น หกสิบห้า วัตต์หรือ หนึ่งร้อย วัตต์ เอาไปใช้กับ iPhone อย่างเดียวเท่านั้นเนี่ย ถ้าให้ผมพูดตามตรงอะไม่คุ้ม เอาตัวเล็กไป ห้าร้อย กว่าบาท เป็นผมผมก็ซื้อ สิ่งที่น่าสนใจก็คือไอตัวไฟ แอล อี ดี ที่เป็นหน้าตาอีโมจิของเขาอะสำหรับรุ่นเริ่มต้นจะมีแค่ สอง รูปแบบ หน้ากล่องเนี่ยเขาเฉลยเอาไว้แล้ว ว่ามีแบบไหนบ้าง เขาก็มีการทำเป็นรูปอธิบงอธิบายเอาไว้ เอาเป็นว่าสำหรับรุ่นที่เป็นชาร์จเร็ว สามสิบ วัตต์เนี่ยเขามีสีสันให้เลือกทั้งหมด สาม สีครับ สีที่อยู่ในกล่องที่ผมแกะมานี่คือสีดำเลยครับ กับอีกสีหนึ่งคือม่วงครับ ม่วงนี่ก็จะเป็นโทนสีแบบพาสเทล สวยๆ ละมุนละมุน แล้วก็สุดท้ายคือสีฟ้าตัดชมพู สีนี้สำหรับผมคือสวยสุดครับ เวลาเราถือจับ เวลาเราเสียบชาร์จอยู่เนี่ย ใครเห็นใครก็ต้องทัก เอ๊ะ อันนี้มันหัวชาร์จหรือว่ายางลบ ห้าสิบเจ็ด กรัม นี่คือน้ำหนักที่ผมชั่งด้วยเครื่องมือของผมเองนะ เรื่องของการทดสอบ เดี๋ยวเราจะมีโจทย์ให้ทุกท่านได้รู้ว่าจะทดสอบด้วยวิธีใด เอาล่ะ เรามาต่อกันที่รุ่นที่สองครับ นี่คือ Ugreen Uno RoboGaN หกสิบห้า วัตต์ แล้วก็ยังมีคำว่า Nexode เหมือนเดิม <laughs> เอาเป็นว่ามันเอาไว้ให้ผมล้อแล้วกันนะ เพราะผมก็ไม่รู้ความหมายมันคืออะไรอีกนะ ความเร็วในการชาร์จสูงสุด หกสิบห้า วัตต์ตามชื่อรุ่นเลย โหมด standby เพิ่มขึ้นมาจากเดิม อันเดิมไม่มี เอามาเทียบให้ดูหน่อยเดี๋ยวจะไม่เชื่อ อันเดิมมี สอง รูปแบบเห็นไหมก็คือระหว่างชาร์จกับชาร์จเต็ม อันนี้อัปเกรดขึ้นมาครับ ขายอยู่ที่ประมาณพันต้นๆ ตอนที่อะแดปเตอร์เขาเสียบปลั๊กไว้เฉยๆ แต่ยังไม่ชาร์จจะขึ้นเป็นหน้านี้ แล้วก็ถ้าเกิดว่ากำลังชาร์จอยู่จะขึ้นเป็นหน้านี้ แล้วถ้าเกิดว่าชาร์จเต็มปุ๊บก็จะขึ้นเป็นอีโมจิอันนี้ สีที่อยู่ในมือ อันนี้คือ mint green อันนี้คือ rose gold สวยดีนะ เอาล่ะ เรามาฟ้องกันที่ตัวเลขครับ หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า กรัม เมื่อกี้เท่าไหร่นะ ลืมแล้ว วางใหม่ ห้าสิบ อีกอันหนึ่ง หนึ่งร้อยห้าสิบ ผมว่านะ ถ้าเป็นผมนะ ผมจะพกไปเลยทั้งสองอัน แล้วเราก็จะเอาไอ้สองตัวนี้เอาไปตั้งวางไว้ แล้วก็ถ่ายรูปเท่ๆครับ เหมือนว่าเราอะเอางานศิลป์มาเที่ยวด้วย และสิ่งหนึ่งนะครับที่แตกต่างจากรุ่นเริ่มต้นนั่นก็คือ ในแต่ละพอร์ตเนี่ยเขาจะมีสัญลักษณ์ระบุเอาไว้ ก็คือ ยู เอส บี ซี หนึ่ง ซี สอง เนี่ยเหมาะกับการชาร์จเข้ากับพวกแล็ปท็อปหรือว่าโน้ตบุ๊กแล้วก็สมาร์ทโฟนนะ แล้วก็ ยู เอส บี Type A เนี่ยจะไม่ได้มีไอคอนระบุเอาไว้ ก็สามารถใช้ชาร์จกับอุปกรณ์อะไรก็ได้ครับ ต้องคิดเอาเองแล้วล่ะนะ เขาจะมีเขียนเอาไว้ว่าพอร์ตนี้รองรับเทคโนโลยีอะไรบ้าง ถ้าจะให้เร็วที่สุดคุ้มตังที่สุดตามสเปคหน้ากล่องก็จะต้องเป็น ยู เอส บี ซี หนึ่ง ที่อยู่ด้านบนสุดตรงนี้เท่านั้นนะครับ เอาล่ะ คราวนี้เรามาดูรุ่นสุดท้ายสำหรับซีรีส์ robot นะครับ นี่คือรุ่นที่ชาร์จได้เร็วที่สุดแล้ว Ugreen Uno หนึ่งร้อย วัตต์ที่มีคำว่า Nexode ไหม ไม่มี เอ้า นั่น Nex เขาไม่โสดแล้วเหรอ ไม่เห็นมี Nexode เลย โล่งๆ โจ้งๆ ถ้าเทียบกับกล่องสีดำเมื่อกี้เหมือนกัน เฮ้ย นั่น Nex ไม่โสดแล้วว่ะ อุ้ย สงสัยเขาจีบหญิงติดแล้วสำหรับรุ่นนี้เนี่ยเขาจะมีดีไซน์เพียงแค่สีดำสีเดียวเลย ชั่งปุ๊บ เด้งปั๊บ น้ำหนักอยู่ที่ สองร้อยหกสิบ กรัมครับ เมื่อกี้เท่าไหร่นะ หนึ่งร้อยห้าสิบ ป่ะ แล้วก็เพิ่มมาเป็น สองร้อยหกสิบ ไม่ได้มาบอกว่า โอ๊ย หนักจังเลย หนักแบบถือไม่ไหว โอ๊ย หนักแบบปวดแขน แก้วเบียร์เมื่อคืนยังหนักกว่านี้อีก <laughs> ยังยกกันได้เลย หน้ากล่องเฉลยไว้อีกแล้ว โหมด standby จะเป็นอีโมจิหน้านี้นะครับ แล้วก็ถ้าชาร์จอยู่จะเป็นอีโมจิหน้าแบบนี้ครับ เหมือนเป็นลิ้นแลบๆป่ะ เออ แบบยิ้มละลิ้มแลบ อ่า แล้วก็ปิดท้ายด้วย หากว่าชาร์จเต็มปุ๊บเนี่ยเขาจะใส่แว่นเป็น Thug Life แบบนี้เท่ๆ ในฝั่งของ ยู เอส บี Type C หนึ่ง แล้วก็ Type C สอง เนี่ย จะตีกรอบอยู่ด้วยกัน ก็จะแบ่งไฟกันเป็น หกสิบห้า วัตต์กับ สามสิบ วัตต์ครับ แต่ถ้าหากว่าคุณไม่ได้ดูคลิปนี้แล้วเผลอไปใช้ ยู เอส บี ซี สาม กับ ยู เอส บี Type A เนี่ย คุณจะได้ความเร็วในการชาร์จพอร์ตละ เจ็ดจุดห้า วัตต์เท่านั้นนะ สำหรับขั้นตอนการใช้งานเนี่ยเราจะต้องถอดรองเท้าหุ่นยนต์ออกไปก่อนนะครับถึงจะเห็นขาปลั๊กด้านในแน่นอนพอถอดออกมาแล้วเนี่ยก็กลัวว่ามันจะหายใช่ไหมเขาก็เลยทำรองเท้าหุ่นยนต์ให้มีแม่เหล็กในตัวเวลาจะใช้งานกลัวลืมก็เอาไปแปะไว้กับเหล็กอะอะไรก็ได้ที่อยู่ใกล้ๆตัวแต่ถ้าเกิดว่ามันจะหายจริงๆแล้วมันก็จะหายจริงๆครับไม่มีใครไปหยุดไปยั้งไปห้ามมันได้หรอกเอาล่ะเราข้ามซีรีส์มาอีกฝั่งฟากหนึ่งดีกว่าครับที่ไม่ใช่ดีไซน์แบบ robot ที่ไม่เหมือนกับงาน art toy แล้วแต่จะเป็นด้านของการดีไซน์ที่ตอบโจทย์การใช้งานมากขึ้นเฮ้ยมีคำว่า Nexode อีกแล้วเหรอเอ้านั่น Next กลับมาโสดอีกรอบนึงแต่เป็น Nexode Pro ว่ะ <laughs> Ugreen Nexode Pro GaN หกสิบห้า วัตต์ครับซึ่งสีสันเนี่ยมีแค่สีเดียวเลยนะคือเนี่ยสีเนี่ยออกแนวแบบอลูมิเนียมจัดๆนะเทาจัดๆวิ้งแสงอยู่ประมาณนึงเวลาที่เราเสียบปลั๊กอะแดปเตอร์ไปที่เต้ารับเนี่ยมันจะราบเรียบกับผนังมันจะราบเรียบกับโต๊ะทำงานโต๊ะคาเฟ่มากยิ่งขึ้นมันจะไม่ตั้งชี้โดชี้เดแบบเดิมและแน่นอนว่าปลั๊กของเขาเสียบเข้าไปจะแน่นปักเลยครับมันจะไม่โยไม่เอียงไปมาช่างมาทุกรุ่นและจะไม่ช่างในสองรุ่นสุดท้ายมันก็ไม่ได้วางไปเลยครับหนึ่งร้อยยี่สิบกรัมเป็นไปได้ไงเนี่ยในด้านของปลั๊กเนี่ยเขาจะเป็นแบบปลั๊กพับได้นี่พับได้เลยอยากจะเก็บไว้ในกระเป๋าช่องเล็กๆไม่ต้องแบบว่ากระเป๋าปูดกระเป๋าบวมแล้วนี่คล้ายๆกับพกกระเป๋าสตางค์สักอันหนึ่งอันเล็กๆอะเทียบกับฝ่ามือหน่อยดีกว่าเล็กมากเออเล็กจริงๆเริ่มตั้งแต่ ยู เอส บี Type C ที่เร็วที่สุดฝั่งนี้ครับนี่นี่นี่ความเร็วในการชาร์จตามสเปคหน้ากล่องครับหกสิบห้าวัตต์หากว่าคุณใช้เป็น ยู เอส บี ซี สอง เนี่ยถ้าอ้างอิงจากข้างกล่องนะคือข้างกล่องเขียนแบบนี้อ่ะเออเขาบอกว่า ยู เอส บี ซี สอง เนี่ยจะชาร์จเร็วได้เต็มที่อยู่ที่ สามสิบ วัตต์เท่านั้น ยู เอส บี Type A ที่เป็นพอร์ตสีม่วงเนี่ยจะชาร์จเร็วตามมาตรฐาน ยี่สิบสองจุดห้า วัตต์เอาล่ะในด้านของสเปคนะครับทิ้งท้ายไว้ประมาณนี้ก่อนเพราะเดี๋ยวเราจะ test ทีเดียวไปเลยนะไม่งั้นมันจะมีความกร่อยขั้นไปขั้นมาเราจะปิดท้ายด้วยรุ่นนี้ครับตัวที่ราคาเกือบจะถึง สองพัน นั่นเองนี่คือ Ugreen หนึ่งร้อย วัตต์ Nexode X วันนี้นะ Nex มาแนว เอ็กซ์ เอ็กซ์ ซะแล้ว <laughs> เอาล่ะเราแกะกล่องออกมาอย่างเรียบร้อยแล้วนี่คือสิ่งที่เราจะได้ครับวางเครื่องลงไปครับ ตัวเลขมาอยู่ที่หนึ่งร้อยเก้าสิบหกกรัมเดี๋ยวเราจะมาพูดถึงความเร็วในการชาร์จแต่ละพอร์ตนะครับดูอย่างไรสำหรับรุ่นนี้นะถ้าจะเอาให้เร็วที่สุดหนึ่งร้อยวัตต์เนี่ยจะต้องเฉพาะ ยู เอส บี ซี หนึ่ง เท่านั้นถ้าเกิดเราเลือกเป็น ยู เอส บี ซี สอง เพียวๆเลยเนี่ยจะได้ความเร็วอยู่ที่สามสิบวัตต์นะและถ้าเกิดเลือกเป็น ยู เอส บี Type A อย่างเดียวก็จะเป็น ยี่สิบสองจุดห้า วัตต์หากว่าเราใช้ ยู เอส บี Type C กับ Type C ระหว่าง ซี หนึ่ง ซี สอง พร้อมกันเนี่ยความเร็วในการชาร์จจะเป็นหกสิบห้าวัตต์บวกสามสิบวัตต์ครับคราวนี้เราจะเข้าสู่การทดสอบสักทีครับโจทย์ของเราคืออย่างนี้ด้วยความที่ว่ารุ่นเริ่มต้นชาร์จเร็วเต็มที่คือสามสิบวัตต์เรารู้สเปคอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเราไม่อยากจะเอาตัวนี้มา test เพราะว่ามือถือที่เราเอามาในวันนี้ รุ่นใหม่ๆทั้งนั้นเลยฮะ รุ่นใหม่ๆ แล้วก็มีรุ่นเรือธงด้วย มีรุ่นที่ราคาเป็นหมื่นๆบาทอะไรอย่างเงี้ย รองรับเทคโนโลยีชาร์จเร็วระดับ ร้อย วัตต์เนี่ย เราจะเอาอะแดปเตอร์ สามสิบ วัตต์มา test มันก็ดูจะเสียเวลาคนดูไปครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย เราจะเอาอะแดปเตอร์ตัวท็อปสุดเลยครับ ร้อย วัตต์เนี่ย เอามา test กับมือถือ ยู เอส บี Type C ครับว่าใช้กับแบรนด์นี้รุ่นนี้เร็วสูงสุดได้เท่าไหร่ ใช้กับมือถือรุ่นนี้แบรนด์นี้เร็วสูงสุดอยู่ที่เท่าไหร่ แต่สิ่งที่เราทำไม่ได้นั่นก็คือจริงๆแล้วไอตัวอะแดปเตอร์ทุกรุ่นที่อยู่ในคลิปเนี่ยเขาสร้างมาสำหรับให้เอาไปชาร์จกับแล็ปท็อปโน้ตบุ๊ก MacBook อุปกรณ์พวกนั้นเนี่ยเขาก็มีเทคโนโลยีที่รองรับการชาร์จเร็วได้มากกว่าสมาร์ทโฟนซะอีกนะฮะ แต่ว่าด้วยความที่ว่าช่อง iNewch เนี่ยเราอยากได้ลูกค้าเยอะกว่านี้ แล้วเราก็จะได้มีเงินครับไปซื้อ MacBook มาใช้แล้วเราก็จะได้ test กันแบบตามที่เขาออก product มาขายอ่ะ ตอนนี้เรายังไม่มี MacBook ใช้ครับ มีแต่ Mac เย็บกระดาษ เพราะฉะนั้นเรา test ได้แค่ในฝั่งมือถือเท่านั้น อันนี้ต้องขอโทษคนดูที่อุตส่าห์คลิกเข้ามาดูแล้วดูจนถึงนาทีนี้ด้วยนะครับ เดี๋ยวเราไปเริ่มดูการทดสอบมือถือที่ผมตั้งโจทย์กันเอาไว้เลยครับ เอาล่ะ เรามาเริ่มทดสอบความเร็วในการชาร์จด้วยมือถือ Xiaomi สิบสอง Pro กันก่อนครับ ตัวนี้ผมนับได้ว่าเป็นมือถือเรือธงอะนะ จริงๆแล้วสมาร์ทโฟนนั้นมีเทคโนโลยีรองรับการชาร์จเร็วสูงสุด หนึ่งร้อยยี่สิบ วัตต์ที่เป็นเทคโนโลยีเฉพาะตัวของ Xiaomi ครับ ความเร็วในการชาร์จสูงสุดเท่าที่เห็นคือ ยี่สิบ ถึง ยี่สิบสอง วัตต์ นับได้ว่าหลายๆคนอาจจะวืดไปเลยครับ อืม ทำไม ทำไมเป็นแบบนั้น เอาล่ะ เราไปดูรุ่นถัดไปครับ เราจะไปต่อกันที่มือถือ iQOO ครับ ตัวนี้ก็เป็นสมาร์ทโฟนราคาสูงอยู่รุ่นหนึ่งนะครับ แล้วก็สเปคหลายๆอย่างค่อนข้างดีเลยทีเดียวแหละ พอเรามาใช้งานร่วมกับอะแดปเตอร์ Ugreen ที่ชาร์จเร็ว หนึ่งร้อย วัตต์ พบได้ว่าเร็วสุดเท่าที่ตัววัดค่าจะมองเห็นอยู่ที่ ยี่สิบสามถึงยี่สิบสี่ วัตต์ อ่ะ คราวนี้เราไปดูมือถือราคาย่อมเยาอย่าง Redmi บ้างดีกว่าครับ ตัวนี้อยู่ใน rate ประมาณสัก ห้าถึงเจ็ดพัน นะครับ สรุปแล้วเมื่อเอามาชาร์จเนี่ยความเร็วที่ขึ้นอยู่ตอนนี้ประมาณ สิบเจ็ดถึงสิบแปด วัตต์เห็นจะได้ครับ เอาเราไปต่อกันที่มือถือที่เขาเน้นเล่นเกมกันบ้างดีกว่าอย่าง Nubia ครับ ประมาณสัก ยี่สิบสามถึงยี่สิบสี่ วัตต์นะครับ ใกล้เคียงกับมือถือรุ่นก่อนหน้านี้เลยแหละ ไปต่อกันที่ Pocophone นะครับ ตัวนี้ราคาตัวเครื่องก็ย่อมเยาเช่นเดียวกันนะนะ เทคโนโลยีชาร์จเฉพาะตัวก็มีครับ แต่มาใช้ร่วมกับ Ugreen หนึ่งร้อย วัตต์ พบว่าชาร์จเร็วอยู่ในระดับ ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสอง วัตต์ เราไปต่อกันที่ในฝั่ง iPhone นะครับ iPhone เนี่ยเขาก็จะมีความเรื่องมากเฉพาะตัวนะ คือต้องเป็นอะแดปเตอร์เขาต้องเป็นสายเขาอะไรอย่างเงี้ย แต่เมื่อมาใช้งานร่วมกับอะแดปเตอร์ Ugreen จะชาร์จ iPhone สิบสี่ Pro รุ่นที่อยู่ในคลิปเนี่ย ได้ความเร็วสูงสุดอยู่ที่ ยี่สิบถึงยี่สิบเอ็ด วัตต์ครับ คราวนี้เรื่องสุดท้ายนะครับที่จะทดสอบให้ดูว่า เฮ้ย มันอะแดปเตอร์ตั้ง หนึ่งร้อย วัตต์อะแล้วมันจะ หนึ่งร้อย วัตต์ยังไงอะในที่นี้ครับ ผมไปเอา power station ที่สามารถรับไฟ ยู เอส บี Type C ได้พอร์ตละ หกสิบ วัตต์ และผมเอามา สอง เครื่อง แต่ว่าในการใช้งานจริงๆแล้วเนี่ย หากว่าเราชาร์จอุปกรณ์ สอง เครื่อง พร้อมๆกันเขาจะมีการแบ่งไฟกันครับ Type C หนึ่ง เนี่ยก็จะมีความเร็วในการชาร์จจ่ายออกมา หกสิบห้า วัตต์ และ Type C สอง เนี่ยก็จะมีความเร็วในการชาร์จจ่ายออกมาสูงสุดคือ สามสิบ วัตต์ครับ เอาเป็นว่าสรุปโดยรวมแล้วนะครับ ในที่นี้เนี่ยผมยังไม่มีอุปกรณ์ที่สามารถจะรับไฟจากพอร์ตเดียวได้ผ่าน Type C แบบ หนึ่งร้อย วัตต์ ก็เลยทำให้เห็นได้มากที่สุดก็คือเราดึงพลังงานเท่าที่อะแดปเตอร์จะจ่ายออกมาได้ได้เต็มที่ก็คือต่อกับ Power Station ในคลิปนี้นั่นแหละ เอาละครับ และนี่ก็คือทั้งหมดของคลิปวิดีโอนี้นะครับ ด้วยความที่ว่ามี product หลายรุ่นมากๆเลยอะที่มารวมกันอยู่ในคลิปเดียว เอาเป็นว่าใครดูแล้วสนใจรุ่นไหนชอบรุ่นไหนเป็นพิเศษ แล้วเล็งเห็นแล้วว่าเฮ้ยการชาร์จเร็วในที่นี้เนี่ยตอบโจทย์มือถือแบรนด์ที่คุณกำลังใช้อยู่ได้ ก็ห้ามพลาดครับ เพราะว่าช่วงนี้เองเนี่ยเป็นช่วงที่ราคาคุ้มที่สุดแล้ว ผมได้ทำการแปะลิงก์ Official Store ทั้งในฝั่ง Shopee Lazada ไว้อย่างเรียบร้อยแล้วนะครับ ใครสนใจรุ่นไหนตัวไหน จิ้มลิงก์เข้าไปเฉพาะรุ่นนั้นๆได้เลย หรือถ้าใครอยากรู้ว่าแล้วสรุปทุกรุ่นขายเท่าไหร่กันแน่ ก็คลิกลิงก์เล่นเลยครับ เออ พรุ่งนี้มาคลิกทีหนึ่งวันรุ่งขึ้นมาลืนเดือนหน้ามาคลิกกันคนละทีหนึ่งก็ได้ครับ กราบขอบคุณมากๆเลยถ้าจะทำแบบนั้น เอาว่าเราทิ้งท้ายว่าประมาณนี้แล้วกันขอบคุณท่านที่ติดตามรับชมและดูคลิปนี้จนจบ แล้วมาเจอกันใหม่คลิปหน้าเมื่อมีอะแดปเตอร์ชาร์จมือถือที่มากันทีละรุ่น ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมครับ ลาไปก่อนสวัสดีครับ